สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาแผนกวิชาอุตสาหกรรมเกษตร วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์
วันนี้พวกเราจะมาทำซอสปรุงรสมะกอกป่า
เชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ
ไปเลยค่ะ อาหารหลาย ๆ อย่างต้องมีซอสปรุงรสจึงเป็นส่วนสำคัญในการทำอาหารทุก ๆ ชนชาติ ซึ่งเป็นส่วนผสมในอาหารเพิ่มทั้งรสชาติและความอร่อยมะกอกป่ามีคุณค่าทางโภชนาการ และสรรพคุณทางยา กลุ่มดิฉันจึงสนใจที่จะนำมะกอกป่ามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสมะกอกป่าค่ะ เพื่อเป็นการนำพืชสมุนไพรในท้องถิ่นมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ เกิดความหลากหลาย และเป็นทางเลือกให้แก่ผู้บริโภคค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์มีดังนี้ค่ะ
หนึ่ง เพื่อศึกษาอัตราส่วนที่เหมาะสมในการทำซอสปรุงรสมะกอกป่า สอง เพื่อศึกษาคุณลักษณะทางด้านประสาทสัมผัส ต่อไปจะเป็นการเข้าสู่กระบวนการในการทำซอสปรุงรสมะกอกป่า เชิญค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ คือการลวกขวดค่ะ อุณหภูมิน้ำก็แปดสิบองศานะคะ พอได้อุณหภูมิ แปดสิบ องศานะคะ จึงนำขวดมาลวกค่ะ ต่อไปเป็นการทำซอสปรุงรสมะกอกป่าเชิญค่ะ
ไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนล้างมะกอกป่านะคะ พอล้างมะกอกเสร็จแล้วเราก็จะนำมะกอกมาเสด็จน้ำนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนปอกเปลือกมะกอกแล้วก็จะนำมะกอกมาขูดเอาเนื้อนะคะ นี่นะคะพอเราปอกเปลือกมะกอกเสร็จเราก็จะได้ขูดเนื้อออกมาก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนนำเนื้อมะกอกไปผ่านความร้อนแล้วก็จะทำเป็นซอสมะกอกนะคะ นี่นะคะคือส่วนผสมที่เราได้เตรียมชั่งไว้นะคะ จากการทดลองเป็นสูตรที่ได้รับการยอมรับจากผู้บริโภค โดยการเซนซอรี่ทั้งด้านสี กลิ่น รส ความชอบโดยรวมมากที่สุด จึงนำมาผลิตเพื่อจำหน่ายในท้องตลาดค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เติมน้ำลงไปในกระทะนะคะ แล้วก็ตามด้วยส่วนประกอบที่เราเตรียมไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ คนจนกว่าจะได้อุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะ แล้วเรามาวัดอุณหภูมิกันค่ะ พอได้อุณหภูมิแล้วนะคะ เราก็จะนำไปบรรจุภัณฑ์นะคะ เดี๋ยวเราไปบรรจุภัณฑ์กันเลยค่ะ ตามมาค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นน้ำซอสปรุงรสจากมะกอกป่าของเรานะคะ เราก็จะนำไปบรรจุภัณฑ์นะคะ มาบรรจุภัณฑ์กันเลยค่ะ แล้วก็บรรจุภัณฑ์เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำขวดที่เราบรรจุภัณฑ์เสร็จไปติดฉลากกันค่ะ ไปกันค่ะ
ต่อไปจะเป็นการติดฉลาก เตรียมพร้อมการจำหน่ายค่ะ และนี่แหละค่ะ คือซอสปรุงรสมะกอกป่าจากแผนกวิชาอุตสาหกรรมเกษตร วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์แซ่บนัวแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ